สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพริมพรีม chanel วันนี้เราก็จะไปล่องแก่งกันนะคะ ที่เขาศกนะคะ พริมพรีม chanel เตรียมของอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหนูจะไปแล้วผูกผมกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดใจให้พิมพ์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ พร้อมออกเดินทาง ระหว่างทางก็แวะปั๊มนะคะ เร็วทักทายก็หน่อยเร็วทักทายกล้องหน่อยเร็วทักทายกล้องหน่อยเร็ว channel.
ของพ่อใหญ่ใหญ่ไหม
ร้อยจริง
ต้องบอกว่าใหญ่ มาไหน
เฮ้ยไปกินอะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋อที่ขาดนั่นนะ
เท่าไหนของพ่อ เท่าไหน
มัดมัดเชือกไว้นะ
ออกมาเชือกไว้
กันหล่นเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเล่นห่วงยางมันหล่น
เห็นว่าของพ่อเป็น
เข้ามาตรงนี้แล้วคิดถึงอยู่อย่างเดียวเลยคิดถึงไดโนเสาร์
อ่านรอบๆอ่านดูดูดูอะไรอยู่มั่ง
นี่จังหวะนี้ต้องอัดอัดวิดีโอ
เอาไหมเนี่ย
เอออัดเลยอัดเลย
โอ้
นี่ห่วงกันเดียวใช่ไหมไปด้วยกัน
ใช่เนี่ยกอดคอกันไปแบบกอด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 กันไปเลย
อ๋อ อ๋อ
อ่านไม่ทันได้ลงน้ำ
เออ
เนี่ยเนี่ยทำเนียนใส่กับบ้านเลยนะ ไม่โอ้โหนี่
โอ้ โอ้ ลูกเบื่อใครใครใครไปไหนลูก
นี่รันผ้า
อ๋อนั่นก็
ขี้ไม่ได้รถนี่นะว่าเย่เลย วัดเลย นี่นี่ผมด้วยผมเออมาโมนี่ยันไหนวะ
เออคนคนกระทบนะไปเล่น
โอ้นี่กำลังมันเลย เนี่ยใจที่ว่ามารถยนต์เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวมาครับ ขากลับไม่หนาว
ขากลับยินร้อยเลย
ก็โดดเรือเงี้ยร้อย
โอ้สวยไปแล้ว
นี่ผมแค่นี้ เดี๋ยวผมมารถยนต์เล่นนี่หมุนไปแล้วเนี่ย
รับลมเต็มที่เลย
ดอกโป้งยิ้มเย่เลยว่ะ
อีกสองครับ เอา ของทีม
เอาก้า
เอาได้ครับ
น้องเอาห่วงนั้นหรือว่าห่วงนี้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 ห่วง
อ๋อของพี่เหรอ
เด็กอะไรเด็กเด็กอันนี้
เด็ก
ต้องนะ
โอเคครับ
พี่ตาก้ามากี่เมตร
เราเราเรา
แล้วเบียร์เก้านี่ป่ะ
ห่วงยางไม่พออ่ะ
ได้ยัง
พ่อพ่อ
พี่ก็ได้ยัง
นี่อ่ะ
เอ้าคนนึง
นี่นี่ของของน้อง
ยายายาลง
ยางขาด
ผ้า
อ๋อนู่นนู่นนู่น
ลูกยางลูกยาง
อ๋อ
ยายา
งั้นผ่านน้องระวังลูกนึงนะ
ล้างเลยนะเรียกผมไปอย่างนี้นะ
อยู่ในน้ำไม่ใช่ดูนี่นี่ สิบสี่คนนะพี่เล็ก
น้องพีวาง
สี่คนไกลห้าหกคนอ่ะแป๊บนึงนะครับ
เอากันเลย
แล้วนี่ห้องห้องเด็กกันต้องมานี่
ไม่น่าเลยบอกพี่เป็นเด็กไม่ได้
พี่ป้อมเฮ้ยพี่ป้อมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเกี่ยวเด็กไปนะเดี๋ยวผมเกี่ยวเด็กไปสองคน
อ่าครับผม
ครับเดี๋ยวผมเกี่ยวเด็กไป
แล้วนี่ผมนั่งอะไรกันนี่
ครับ
ทำทางออดี้ว่ามาพิมพิม เอาหันหลังหันหลังเอาวันยนต์มา
เด็กมาทางนี้เลยครับ
เอาเด็กๆมาเด็กมาเดี๋ยวมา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 
นั่ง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 แบบนี้
นั่งนั่งนั่งเอาหันหลังหันหลัง
หันหลังหันหลัง
น้ำเย็นเชียบ
โอเคอ่ะนั่ง มีที่พิงด้วยมีที่พิง
ลงมาเลยโอเค
หากันเลยพี่
เดี๋ยวนู้นอีกคนนึง เย็นใช่ไหม
น้ำเหลือ
อย่าให้ผมยางพลิกนะครับ พอดีข้างล่างมันจะมีหินก้อนก้อนใหญ่ๆเยอะครับ ไม้ยาวไปเลยครับไม้ยาวไปเลยครับ
นี่ของผมอันอันอันเล็กไปเบานี่
อ่ะ
แล้วเราจะเดินไปถึงไหนอะ
อันเล็กเนี่ยครับล่องดี
โอเคผ่าน
อันเล็กล่องดีอ้าวไปที่นั่นชุดนี้นะ
อ่ะ
เอ้าพี่ พี่คิดไปแล้วมั้ง
ไล่ขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ใช่พี่ตำรวจไปจากบ้านเร็ว ไม่แล้วเลย
เฮ้ยถ้าปล่อยหายไปแป๊บเดียวหายแน่
นี่น้องขึ้นไปนั่งเลยครับท่านี้เลยครับท่านี้จะนั่งสบาย ไปชิวๆครับท่านี้
ให้ลงใช่ไหมเราอาจจะตายฉันอาจจะตายที่นี่
หันหลัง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 
หันหลังหันหลัง
เห็นไหมมันจะได้ลูกบอกแล้ว
เอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไม่ถ่ายถ่าย
ไม่ลงไม่ได้
มือมั่ง
เอาก้นขึ้นก่อนหันหลังหันหลังหันหลัง
ได้แต่ว่าเราไม่ชับ
เอ้า
โอเค
ตีนมัน
มันลอยเลยมันพ่วงยางเหรอ
มันลำบากอะนะ
เอาโยเย่โอ้ โยเย่นั่งไงวะ แล้ว
แล้วแล้ว
พี่ก๊อตไม่เอา
อยู่ว่าหาไปจะไปแบบนี้ว่าหา
โอ้ตีนบานบานหิน
ใช่ครับ ใช่ครับลองระวังตีนไป เพราะมันจะเจ็บ
น้ำเนี่ยเราใจมือพายเหรอ
เนี่ย ไปไปไปเดียว
แล้วหมอนอะไรอ่าแล้วหมอน
ไม่ของของแกแกชอบ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่พาไปเดี๋ยวพี่พาไปไม่ต้องกลัว
ไอไอไอ
เดี๋ยวไปกับพี่ไม่ต้องกลัว
ไอ
โอเคนะเดี๋ยวจับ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 
ครับครับ เดี๋ยวพี่จับเบี้ยนี่พี่จับเบี้ย
โอเคนะ
ไปดูแลเอง
ไม่รู้ว่าอยู่ข้างหลังดีกว่าข้างหน้ามีอะไร
เอาไปมึงไปเลยไปไปเลยไป ไป
ยกคนขึ้นนะครับ
ไปเลย ไป นั่นได้ก็นี่นะอ่า
ระวังก้อนหินข้างหน้านะครับ
ระวังก้อนหินนะครับ
ระวังก้อนหินข้างหน้านะครับ
ระวังก้อนหินนะครับคุณนะครับ อันนั้นมึงดูแลได้คนนะ ระวังไม้ไฟไฟน้อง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 อย่างมันไม่ไม่ต้องเชื่อเลยไม้ ไอ้ไฟเขาเลยไฟน้องไฟให้มากไว้นี่ นี่ไฟมาไฟเอากลับไว้นี่นี่ น้องคนนี้เอออันนั้นแหละ อันพยายามมาอยู่กลางโลกไง เนี่ยเราเราคนทุนขอทุนหายว่าถ้าเรายุ่งมัน เดี๋ยวไปจะนำนี่ขึ้นขอเล่นได้ขึ้นยื่นเลยได้เลยไอ้น้ำไม่เย็น
นี่ตรงนี้ลึกไหมลึก
ไม่ลึกน้ำมัน
ดูติกาพ่อ ดูดูดูพี่
ดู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  เนี่ยพยายามพายโอ้กันต่างโค้งไอ้ต้องไปลงหน้า
สวัสดีครับผม
เนี่ยตรงนี้ลงเลย
พี่เว้ยพี่เว้ย
โอเคไหมลูก เนี่ยข้างข้างหลังระวังนะ ไม่พูดไม่พูด
กันเอาได้เว้ยติดเว้ยติดเว้ย มอง มองไม่เห็นเลยน้ำพี่ ไอ้ยาบังใช่ จ้า นี่ใครเอ่ย
น้ำเหี่ยวน้ำยานห่วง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 
แบตจะหมดยังสาถ่ายถ่ายได้สักหนึ่งนาทีไหมเอ่ย
ฮะ
น้ำเกาะมองไม่ค่อยเห็น เอาเห็นพี่พิมเสื้อลูกถอดเลยเหรอ เอาเอานั่งนั่งเลย
เอาลุกนั่งเลย
เลซี่
ไอ้เสื้อมันลำบากจริงนะ ว่าเพื่อนจริงๆมันเป็นมุกไปตานมันลำบาก
ครับใช่ครับ ไอ้อะ เดี๋ยวไปแคปมานะ
เล่นน้ำเสร็จแล้ว